ผู้หญิงชอบสิ่งนี้
Love เลย
มึงแฟนอะไรลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ผู้หญิงชอบแมนยู
ห้า
ฮะ
ห้าเพราะว่าจริตผู้หญิงอาจจะหน้าหมั่นไส้กับผู้ชาย
อ่า
เอออาจจะล้อเกินไปจนต้องสาว
เอาไปเจ็ดแล้วกัน
เพราะอะไรฮะ
ชอบดูบอลนะผม
แปดมีเสน่ห์ครับ
แล้วก็แทงด้วย
โอ้แทงด้วยชอบเลย ฝากแทงให้หน่อยครับ
สองให้สองว่ากูไม่ชอบดูบอลอะตีหนึ่งตีสองมานั่งดูยันเช้าไม่ชอบ
หกถ้ามันดูบอลอยู่กลางคืนเรานอนสบายเลยนะ
ห้าเพราะผมไม่ชอบดูบอล
ไม่เอาไปสักสามพอกูว่ามันน่าจะไม่มีเวลาให้กูอะ
ห้ากูชอบเล่นเกมเหมือนกันแต่กูรู้สึกว่ามันน่ารำคาญแล้วก็เสียเวลาเยอะเพราะนั้นมึงไม่ต้องเล่นมึงไปทำอื่นเถอะ
เจ็ดเล่นด้วยได้อะไรอย่างนี้ได้
เอาวีเล่นเหรอเกมหมา
วีก็เล่นเล่น
ห้าแล้วกัน
ขึ้นมาหน่อย
ห้า ผู้หญิงเล่นเกมมือถือชอบห้า
อ่า แล้วเกมสล็อตนะ
อันนั้นสิบเลย
เก้าเต็มสิบ
เพราะว่า
ผมเล่นเกมเหมือนกันแต่ว่ากลัวแบบมันเล่นทั้งวี่ทั้งวันแล้วแบบไม่ได้ทำอะไรกัน
มึงเล่นเกมอะไรมึงเล่นเกมอะไร
แบบว่าไม่ต้องไปได้ทำมาหาแดกกันนะ
สิบทำไมชอบเล่นอาร์วีกับผู้ชาย
โอ้ยเหี้ย
ผู้ชายชวนอย่างเดียวเลยคืนนี้ออกเปล่า
เพราะว่า
<laughs> ไม่ไม่ได้เล่นเกมเนี่ย
มันตีป้อมบ้านเราเปล่า
<laughs> ป้อมบ้านเราใหญ่นะ
ศูนย์เฉยๆไม่เกลียดไม่ชอบไม่ต้องเล่นก็ดี
ไม่พิศวาสอะไรมาก โอเคจัดไป
อืม
ดนตรีก็เจ็ด
ให้เยอะทุกข้อเลยทำไม
ชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิง
โอเค
เรื่องดนตรีนี่สิบเต็มครับ
มีอะไรพิเศษไหมเฉพาะเครื่องดนตรีไหนนะ
ทุกเครื่องดนตรี
โอ้เอาไปสิบเต็มสิบยี่สิบเลยเพราะว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าคนเล่นดนตรีน่าจะแบบลึกซึ้งหน่อยเรื่องอารมณ์เขาน่าจะเข้าใจเรายิ่งร้องเพลงเพราะด้วยนี่เฟี้ยวเลย
โอ้ยจริงอ่ะร้องก่อนนะโหเปี้ยเปิดประตูไว้
คนเปิดตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี้อันนี้ไม่ไหว
เก้ากูว่ามันเท่ดิ
ตีกลองทั้งวันเลยนะในห้องอ่ะ
โหน่าเบื่อใช่ไหม
ตีตีสองสองอ่ะปัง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 
แปดก็ดูมีเสน่ห์ดีแต่ว่ากูดูจะดูด้อยอะเพราะกูไม่เป็นเลย <laughs> ร้องก็ร้องก็ไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่นกีตาร์มาขออนุญาตไม่ร้องนะครับ
ชอบอยู่บ้านดีสิบเลยแล้วกันสบายดีไม่ต้องไปไหนอยากไปเพราะที่ที่อยากไปเพราะไม่ต้องไปทุกที่ที่เป็นแบบไวรัลอะ
ชอบให้อยู่บ้านเราหรือชอบให้อยู่บ้านตัวเอง
บ้านเขาก็ดี
เจ็ด standard ไปไม่ต้องไปไหนก็ไม่เหนื่อย
หกเต็มสิบห้าดีกว่าเพราะว่าอยากออกไปข้างนอก
สามอยู่บ้านดีแต่ว่ากูชอบกินของข้างนอกเออ
กินของข้างนอกไม่ชอบกินของในบ้าน
ไม่ชอบกินของในบ้าน
โอเค
สิบการอยู่บ้านของของกูมันคือการพักผ่อนที่แบบเฟี้ยวที่สุดแหละ
อันนี้ความในใจ
ใช่
เอาแล้ว
คอสเพลย์ตอนไหน
เฮ้ยมึงมาถามตอนไหน
เต็มเต็มเมื่อไหร่ถ้าเต็มสิบอาร์ตบอกขอเกินได้ไหม
เต็มสิบ
สามไม่ชอบเพราะไม่ชอบอะส่วนตัวไม่ชอบไม่ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะคอสเพลย์อึบก็ไม่ชอบ
เก้าแล้วกันไม่รู้กูชอบดูการ์ตูนอะไรพวกนั้นไงแบบ
ถ้าตัวละครผู้ชายชอบตัวอะไร
ลูฟี่
อ่า
อ่า
เออดิ
สาม
อ่าทำไมอ่ะ
ไม่ชอบแบบแปลกๆอ่ะ
โอเค
คอตอนแบบมีมีอะไรกันสมมติถ้าจากสามจะเพิ่มอ่ะ
อาจจะไปถึงแปด
อันนี้ไม่มีประสบการณ์ให้ห้าแล้วกันยังไม่เคยแบบมีประสบการณ์ร่วมคิดว่าน่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิต อืม
ถ้ากูกูให้ห้าแล้วกันกึ่งชอบกึ่งเฉยๆอาจจะสนุกแบบเบื่อๆอะไรเงี้ย
คอสเพลย์ศูนย์ว่ะแปลกนะเว้ยนั่งอยู่ข้างๆแล้วคอสเพลย์อะ
เห็นแปลกเลย
แปลก
พูดว่าก็ได้ใส่ไม่คิดได้ใส่
ตกใจอยู่ดีตื่นมา โอ้โหอะไรวะ
ศูนย์เลยไอ้ทำบุญเก้าวัดเคยลองไปได้สามวัดก็เลิกละเฉยๆไม่ได้รู้สึกมีอะไรอ่ะเออไม่ต้องไปหรอกเออลงรูปทำบุญแม่งแปลกๆแต่คิมเบอร์รี่ลงบ่อยกูชอบดูดาราก็สวยดีอืม
อันนี้คนแรกเลย
ชุดสวย อืม
หกแล้วกันนะเนี่ยถามถามว่ากูไปด้วยได้ไหมไปได้ก็ได้อะหก
สามแล้วกันจริงๆมันก็ดีต่อเขาแต่กูกูไม่ค่อยเชื่อกูก็เลยให้แค่สามพอ
แปดเลย
ทำไมอ่ะ
รู้สึกเขามี passion ชอบผู้หญิงที่บ้าๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ
แปดเต็มสิบเพราะว่าดูเป็นคนใจเย็นดี
ไม่ เหรอ
ส่วนใหญ่
สามแล้วกูไม่เชื่อ
อ่า
กูแล้วกูก็ไม่คิดว่าผู้หญิงที่เข้าวัดจะใจเย็นอ่ะ
อืม แปลกๆอ่ะ
ตอนเข้าวัดอย่างน้อยก็ตอนอยู่ในวัดก็ใจเย็นไงเพราะต้องมีสมาธิมุ่งมั่นไปกับการไหว้การมู
แล้วมึงจะคิด
สามเพราะว่าไม่รู้กูไม่ชอบร้านเหล้า
อืม
เฮ้ยแต่มึงอยู่กับสาวที่ร้านเราก็
ไม่ชอบ
happy นะ
ก็ happy นะ
ก็ยิ้มแย้มไป
<laughs> เพราะกูไม่อยากให้เขา happy กับผู้ชายแบบ
ไป
สอง กินอ่ะกินได้แต่ไม่ชอบให้เมาแล้วแบบพูดไม่รู้เรื่องอ่ะแบบว่า
ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วย
รับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยบอกเมา
เมาอะไรไม่ได้เมา
เอออย่างเงี้ยไอ้สัตว์ก็ถีบหน้าแม่ง
ไม่ได้เมา
<laughs> เมาก็บอกเมาไม่เมาก็บอกไม่เมา
เออศูนย์เลย
ไม่ชอบกินเหล้าเหรอ
ก็ชอบกินแต่รู้สึกว่าถูถ้าเราไม่ได้ไปแล้วเขาเมาอย่างเงี้ยมัน
อ๋อเชี่ย
เมาแล้วรำคาญเลื้อน
ให้ให้ให้สามถ้าเป็นแฟนเราแล้วเหรอถ้าเป็นแฟนเราไม่ชอบ
อ๋อหวงหวง
ห่วง ห่วงห่วงแค่นั้นเองปาร์ตี้
ศูนย์กูไม่ชอบไงแล้วกูก็หวงไง
แต่มึงชอบสาวที่ร้านเหล้านะ
เฮ้ยใครบอกมึง
ใครบอก
เหี้ย
วันศุกร์เสาร์จะเหงาได้ไงอ่ะเก้าเลยเหรอเพราะว่าอะไร
เก้า เฮียกูชอบกูชอบไปเหมือนกัน
เมาเมาแล้วก็ดูด
อืม ดูดลอด
ดูดปาก
หรือเปล่า ชอบเพราะว่าชอบเที่ยวเหมือนกันชอบกินเหล้า
ก็
ชอบดูดปาก
ก็ก็
ชอบดูดปาก
ครึ่งครึ่งห้ากูชอบไปคาเฟ่ชอบไปกิน
คาเฟ่ไม่สอน
คาเฟ่ไม่สอน แวะทุกเช้า
คาเฟ่ประมาณสักหกว่ะแย่ตรงร้อนอย่างเดียว
เออ
เจ็ดเต็มสิบก็เวลาผู้หญิงเขาไปก็ดูมีความสุขดี
อืม
เราก็เป็นพวกแบบตามติดไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
แต่มึงถ่ายรูปสวยนะ
ไม่จริง
ไม่ถ่ายรูปแฟนในในใน
อ่าถ้างั้นโอเคดี
เจ็ดแล้วกัน ผมไม่ได้ชอบคาเฟ่แต่ว่าได้กินกาแฟร้านใหม่ก็เยี่ยมยอด
คาเฟ่เอาไปแปดแล้วกันพากูออกจากบ้านหน่อย
อ๋อ
เออกูอยากไปบ้าง
แล้วทำไมมึงไม่ออกเองวะ
ไอ้เหี้ย ไปคนเดียวมันเหงานะเว้ย
ไอ้เหี้ยใครไปล้างขามา
ไปคนเดียวมันเหงาไงมึงไม่เข้าใจไง
ห้ากูเบื่อต้องถ่ายรูปให้เขาไง
โอ้ยเหี้ยผู้หญิงคนเดียวถ่ายไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ามันถ่ายแค่สองสามรูปกูโอเคไง
อ๋อ
ไอ้สัตว์ถ่ายทุกมุมในร้านไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เที่ยกูเคยไปแล้วเจอแบบต่อคิวถ่ายรูปแล้วกูไม่ชอบ
เออ
กูต้องไปยืนต่อเหมือนกูเป็นอะไรไม่รู้อะ
เออ
ผู้หญิงก็เออไปครับ
ไปไปครับ
แปลกรู้สึกแปลก
โอเคโอเค
ถ้าคาเฟ่ outdoor เสื้อเสื้อมึงแบบขี้เกลือขึ้นอ่ะกูบอกให้
โอ้ ย
อารมณ์มา
ไอ้เหี้ยงุนงิดเลยงั้นอะ
รูปอะสวย
เมื่อกี้กูให้เท่าไหร่นะให้
แปดให้แปด
ให้แปด
เอาไปหกพองั้นร้อน ร้อน
แปดชอบอ่านการ์ตูนชอบดูอะไร
เก้าเต็มสิบถ้าแบบดูเรื่องเดียวกันด้วยมันน่าจะคุยกันสนุกดี
ได้
จองไงกูเป็นใครอะ แบบเด็กอะ
แปดจุดห้าแล้วกันเผื่อแนะนำอะไรให้เราดูใหม่ๆได้อันไหนเราไม่ชอบก็ไม่ดูอันไหนอาจจะเป็นแบบซ่อนอยู่อะอนิเมะสุดยอดอะก็ได้ดูด้วยอะไรอย่างงี้
อ่า โยเนียว
แปดกูก็เป็นติ่งบางเรื่องอะนะ
แปดเลยเหรอ
เออ
อยู่ดีบ้าโกโจทั้งวันอะไม่พูดถึงมึงเลยอุ้ยวันนี้วันเกิดโกโจวันนี้วันเกิดโกโจวันนี้วันเกิดลูฟี่
เฮียมันหนักเบอร์นั้นเลยเหรอ
เอาไปห้า
สาวๆชอบโกโจอย่างเงี้ย
รู้เป็นโกโจให้หน่อยได้ไหม
โอ้โหสภาพกูไอ้เหี้ย
สามทรงที่ชอบอนิเมะส่วนใหญ่ไม่ใช่ทรงที่กูชอบอะ
อืมอืมเอออันนี้น่าสนใจ
stereotype จะชัดมากผู้หญิงที่ดูแบบดูการ์ตูนจัดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปหกพออยู่ที่ว่าอ่านหนังสืออะไรด้วย
อ่านหนังสืออะไรถึงชอบ
หนังสือการ์ตูน
สิบดู standard ดิ
อ๋อแล้วไป
ดูแบบเป็นผู้หญิงหาความรู้ดิ
สักสองเต็มสิบนะ
ทำไมอ่ะ
กูก็ไม่ชอบอ่านหนังสืออ่านแล้วเดี๋ยวไปนั่งคิดอะไรที่มันแบบอย่างสมมติเรื่องเงินก็จะไปหมกมุ่นตามทฤษฎีเขาเกินไปจนความจริงมันบิดเบือนอะไรเงี้ย
นายไม่อ่านหนังสือนายจะรู้อะไร
เออกูไม่อ่าน
มันถึงโง่ไง
สี่จุดห้าแล้วกันอ่านหนังสือมันก็อยู่ที่ประเภทถ้าอ่านอะไรที่มันดีๆก็โอเคอะแต่ถ้าวันไหนมันบางเล่มมันเปลี่ยน mindset จัดๆก็ชิบหายเจอ mindset ใหม่ทุกวันเลยกู
หาย มันเชื่อหนังสืออีก
เออจบอีกเล่มมาเป็นอีกคนไม่ไหวเออ
สองฟุ้งแบบว่ารู้เยอะอะไรเงี้ยไม่ชอบเก่งอ่ะ
อ่าไม่ดีเหรอคนเก่งอ่ะ
เก่ง เก่งทางอื่นอย่าอ่านหนังสือ
อ่า
เก่งอย่างก็คือ
อ่านหนังสือข้อมูลเยอะแบบนู่นนี่จำมาพูด
อ่า
มันนี่โค้ดโยน
สายเทคสายเทค
ออมเงิน
อ่านมานี่โค้ดอ่านเซอร์เปียนมาอ่านนู่นนี่โหใส่กูยับ
อันนี้ความในใจนะไอ้สัส ประสบการณ์ตรง
ก็เจ็ดกูว่าถ้าเขาซื้อมากูก็อ่านด้วยฟรีๆถ้ามันแนวเดียวกัน
มึงอ่านหนังสือด้วยเหรอ
ก็ถ้ามีให้อ่านนะ
จริงไหมเนี่ย
เออ
เราอ่านล่าสุดเล่มไหนครับ
เฮีย
ระดับปสี่
อะไรวะ สปอร์ตรถ
สายเท่
แล้วคุณอ่ะชอบผู้หญิงแบบไหนคอมเมนต์มาครับผม
อ่ นี่ปิดให้